รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
'Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์และถ่ายทอด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับรายการคอคนรักรถครับ มาในสัปดาห์นี้นะครับทอมพาคุณผู้ชมมาที่บริษัท Energy Reform ครับ ซึ่งจะพามาพบกับรถ Energy สี่จุดศูนย์ ครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่า Energy สี่จุดศูนย์ คืออะไร รถคันนี้มีความพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ใช้ สี่ พลังงานในคันเดียวกันครับ และถือว่าเป็นคันแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เรามีนัดกับผู้จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้ทั้งสองคนคงจะพร้อมอยู่แล้ว งั้นไปพบกับแขกรับเชิญทั้งสองคนกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวสักเล็กน้อยเชิญครับ
ได้ครับ ผมหนุ่มครับ
ผมหนึ่งครับ
คุณสุรศักดิ์และคุณสุรชัย นิติวัฒน์ประธานกรรมการบริษัท Energy Reform จำกัด ผู้ที่จะพาเรามาทำความรู้จักกับรถ Energy สี่จุดศูนย์ ในวันนี้แหละครับ
ผมขออนุญาตเรียกพี่หนึ่งกับพี่หนุ่มแล้วกัน
ได้เลยครับ
ได้ครับ
ผมอยากเห็นแล้วครับพี่ Energy สี่จุดศูนย์ เป็นยังไง หน้าตาจะหล่อสักแค่ไหน อยากเห็นแล้วจริงๆครับพี่
อ่า
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเรา
พาไปดูข้างข้างในเลยครับ
พาไปดูข้างใน
ด้านในเลยเหรอฮะ
ครับ
ครับผม
ททางนี้เลยเหรอครับ
ทางนี้เลยครับ
เชิญเลยครับ
ไปเลยครับ
เชิญครับ เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะเราเข้ามาอยู่ด้านในนะครับกับศูนย์บริการแห่งนี้ครับ แล้ว Energy สี่จุดศูนย์ อยู่ไหนล่ะครับ พี่หนึ่งพี่หนุ่มครับ
อยู่ข้างหลังคุณ
ไม่เห็นมี
นี่ไงครับ
ทอมนี่ไงครับ
คันนี้นะครับ
คันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
พี่มั่นใจนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนคันนี้มันเป็นรถไฮบริดไม่ใช่เหรอฮะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยทอมทราบมาก็คือรถไฮบริดเนี่ยจะทำงานด้วยน้ำมันแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
แต่สี่พลังงานมันคืออะไรครับพี่
Energy สี่จุดศูนย์ เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปชม
ครับ
เชิญครับ
จริงนะพี่นะ
จริงสิครับ
สี่พลังงานแน่นะ ผมไม่เชื่อครับ พี่หนึ่งพี่หนุ่มครับ
ทางนี้เลยครับคุณทอม
มันจะสี่พลังงานได้ยังไงพี่
อ้าวมาดูกันจะๆไปเลย
นี่ครับ
โอ้ เดี๋ยวก่อนฮะนี่มีถังสองถังเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่มันคืออะไรอะครับพี่
ที่เรียกว่า Energy สี่จุดศูนย์คือพลังงาน
ครับผม
สี่ ประเภทในคันเดียวกัน เริ่มจากพลังงานไฟฟ้า
ครับ
พลังงานน้ำมัน
อือฮึ
และที่เห็นอีก สอง ตัวนี้คือพลังงานแก๊สอีก สอง ประเภท
ครับ
ก็คือแก๊ส เอน จี วี และ แอล พี จี นี่ครับ ถังก็จะมีถัง สอง ประเภท
อืมด้านบนคือ
นะครับ
เอ็น จีวีด้านล่างคือ
อ่าถังเอ็นจีวี
แอลพี จี นะครับ
แอลพีจี นะครับ เชื้อเพลิง สอง ชนิดแรงดันไม่เท่ากัน ท่อแก๊สก็มี สอง ประเภท ไปถึงตัวลดแรงดันแก๊ส หรือว่าภาษาช่างเรียกว่าหม้อต้มแก๊ส
ครับ
ก็ต้องใช้หม้อสองใบ กล่อง อี ซี ยู ควบคุมการจ่ายแก๊ส แอล พี จี กับ เอน จี วี ก็เป็น สอง กล่อง
แนวคิดนี้มันเริ่มต้นมาจากยังไงครับทำไมถึงมีแนวคิดนี้ขึ้นมาครับ
คุณทอมว่าอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยราคาน้ำมันจะอยู่เท่านี้ไหมครับ
ผมว่าน่าจะยากครับต้องสูงกว่านี้แน่นอนฮะ
ใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่าพลังงานทดแทนเนี่ยพลังงานทางเลือกมันกำลังพัฒนาตัวเองไปไปตลอด อย่างแก๊สรถยนต์เนี่ยก็เป็นพลังงานทางเลือกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ในประเทศไทยประชากรรถติดตั้งแก๊สก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเรียกว่านำเสนอให้ผู้บริโภคได้เห็นว่าตอนนี้เทคโนโลยีแก๊สเนี่ยมันพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว
ครับ
ไฮบริดก็ติดแก๊สได้
และนี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของการติดตั้งแก๊ส แต่ยังมีอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นหัวใจหลักอีกมากมาย เอาเป็นว่าเราไปพูดคุยกันต่อเลยดีกว่าครับ
ที่เห็นนี่จะเป็นกล่อง อี ซี ยู ควบคุมแก๊ส
ครับ
สอง ประเภท
อืม
คือแก๊ส แอล พี จี และ เอน จี วี นะครับส่วนกล่อง
อ๋อ
แอล พี จี และ เอน จี วี เนี่ยก็จะคำนวณการฉีดแก๊สให้เหมือนกับการฉีดน้ำมันทุกประการ
อืมครับ
ผลลัพธ์ที่ได้คืออัตราเร่งเหมือนน้ำมันเลย
อืม
เครื่องยนต์เนี่ยนะครับ
อู้จริงต้องบอกนิดนึงนะฮะคือผมเดินมาตรงนี้ผมเห็นเครื่องยนต์ปุ๊บคือแทบจะไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมเลย
ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกเลยว่าไหนคือแก๊ส
เหมือนไม่ได้ติดแก๊สเลยใช่ไหม
ผม ใช่ครับพี่
ตรงนี้เนี่ยครับความพิเศษของระบบใช้รางหัวฉีดตัวเดียว
อืม
นะครับหม้อต้มแก๊สสองใบนะครับอันนึงสำหรับ
ฮะ
แอล พี จี อันนึงสำหรับ เอน จี วี
อ๋อคือตอนแรกในใจผมคิดจินตนาการไว้นะผมคิดว่าน่าจะมีสองระบบก็คือมีชุดรางหัวฉีดของ เอน จี วี กับ แอล พี จี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ครับอันนั้นมัน
รางเดียวกัน
อันนั้นก็ทำได้เหมือนกันแต่เราต้องการ
ครับ
ให้ประหยัดพื้นที่ในห้องโดยสารในห้องเครื่องยนต์ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็ให้มันทำงานด้วยหัวฉีดตัวเดียวอย่างมีประสิทธิภาพ
และงี้ในส่วนของการทำงานอะไรครับมันจะแตกต่างกับการที่เราใช้แก๊สระบบเดียวหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นรถทั่วๆไปใช่ไหมครับ
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยก็จะติด L นะครับ
พีจี ก็ แอล พีจีไปเลย
หรือติด R
เอ็น จี วี ก็เอน จี วี ไปเลยนะฮะ
ใช่ครับบนพื้นฐานหลักการเดียวกันครับเพียงแต่ว่าเราเอาทั้งสองเนี่ยมารวมกัน
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะใช้ปุ่ม ในการกดเลือก
อืม
สวิตช์
อ๋อ
สองเชื้อเพลิงในรถว่าจะเอาเชื้อเพลิงประเภทไหนเท่านั้นเองครับระบบการทำงานเหมือนเดิมความปลอดภัยเหมือนเดิม
ครับ อือฮึ ครับ พูดถึงในเรื่องของความปลอดภัยบ้างดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างคันนี้สำหรับการใช้งานหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินข่าวกันมาในเรื่องการติดตั้งแก๊สมากมายเลยนะฮะสำหรับคันนี้ที่นำสองระบบมาไว้ในคันเดียวกันเนี่ยมันจะแตกต่างหรือว่ามันจะความปลอดภัยจะเป็นยังไงบ้างอะครับ
ความปลอดภัยของระบบมีมาตรฐานสูงอยู่แล้ว เพราะเราผ่านมาตรฐานสูงสุดที่โลกบังคับให้ใช้นะครับจากยุโรป
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยวางใจได้มันปลอดภัยเหมือนเดิมครับ
อืม ครับผมเรียกว่าหายห่วงเลยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ใช่ครับ
มาตรฐานระดับ โอ อี เอ็ม ครับ ที่โรงงานรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้
อืม
รถ Energy สี่จุดศูนย์ คันนี้ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานขับเคลื่อน สี่ ประเภท ที่มีเพียงคันเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าคนไทยก็สามารถคิดค้นนวัตกรรมรถยนต์ใหม่ๆ ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยล่ะครับ
เรื่องที่สำคัญมากๆเลยตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอยู่ในใจฮะ
เรื่องอะไรครับ
ราคาครับราคาของแก๊สราคาแก๊ส
ราคาติดตั้ง อ๋อ
อ๋อราคา
ครับ
ราคาแก๊ส
แก๊ส
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันแหมขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะและราคาแก๊สนะครับต่อไปในอนาคตจะมีสิทธิ์ที่จะสูงขึ้นไปกว่านี้แล้วในเรื่องของการติดตั้งแก๊สจะเป็นยังไงอะครับต่อไปในอนาคต
ครับ อืม อยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพราะว่า
ครับผม
ราคาแก๊สเนี่ยตามข่าวที่บอกว่ามันจะขึ้นราคาลอยตัวเนี่ย
ใช่ครับ
ราคาที่ลอยตัวจนเต็มเพดานแล้วนะครับ
อืม
สุดท้ายมันก็ยังถูกกว่าน้ำมันครับผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ
เอ่อ เอนจี วี เนี่ยนะครับถ้าเกิดลอยตัวเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกิโลละสิบสี่บาท
ครับ
ห้าสิบส่วนถ้าเป็น แอล พี จี เนี่ยถ้าลอยตัวเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบหกหรือสิบเจ็ดบาทต่อลิตรซึ่งในวันนั้นคุณทอมคิดว่าราคาน้ำมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
โอ้โห ดังนั้นผมว่าตอนนั้นนี่น่าจะมีหลายหลายนะครับ
สี่สิบบาท
โดยประมาณน่าจะเกินน่าจะเกินนั้นนะผมว่า
หรือห้าสิบบาทก็ได้ถูกไหมฮะเพราะสุดท้ายแล้วยังไงน้ำมันสี่สิบบาทแก๊สสิบเจ็ดบาท
ครับ
ติดอะไรครับ
โอ้โหติดแก๊สอยู่แล้วครับติดแก๊ส
ติดแก๊สดีกว่าใช่ไหม
ก็เป็นพลังงานทางเลือกนะ
อยู่แล้วครับ ครับผม
ก็คือถ้าไม่ใช้น้ำมันก็ใช้แก๊สก็ได้ในเชื้อเพลิงที่ถูกกว่า
ครับ
เราก็เชื่อว่าลอยตัวแล้ว สิบหกสิบเจ็ด บาทยังไง คนก็ยังนิยมติดตั้งแก๊สเหมือนที่ทั่วโลกเขาเป็นอยู่
อืม นะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
เอาว่าตอนนี้นะฮะทอมมีภาพครับของบรรยากาศนะฮะการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ Energy สี่จุดศูนย์ คันนี้มาให้ผู้ชมได้ชมกันด้วยที่ Motorsport Land ครับจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับ เรามาชมภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวรถ Energy สี่จุดศูนย์ ที่ Motor Sport Land กันดีกว่า ซึ่งภายในงานก็มีพี่ๆสื่อมวลชนให้ความสนใจกันล้นหลามเลยทีเดียวครับ ซึ่งภายในงานก็มีอุปกรณ์และนวัตกรรมใหม่ๆ มาร่วมจัดแสดงโชว์กันด้วย โดยมีสองพี่น้องผู้บริหารหนุ่มไฟแรงมาให้รายละเอียดของตัวรถ Energy สี่จุดศูนย์ ให้ผู้ที่เข้าชมงานได้ทราบถึงระบบการทำงานของรถยนต์คันนี้ครับ การจัดงานในครั้งนี้ทางบริษัท Energy Reform จำกัดยังมีกิจกรรมให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ทดลองขับรถ Energy สี่จุดศูนย์ คันนี้อีกด้วย เพื่อบ่งบอกว่ารถยนต์คันนี้แม้จะติดถังแก๊สถึง สอง ถังในคันเดียว และยังมีพลังงานเชื้อเพลิงถึง สี่ ประเภท แต่ไม่ได้ทำให้สมรรถนะและอรรถประโยชน์ของรถสูญเสียไป แต่กลับทำให้รถยนต์คันนี้มีความประหยัดมากขึ้นกว่าเดิมถึง สอง เท่าเลยทีเดียวครับ ซึ่งสามารถตอบโจทย์ของผู้ที่รักธรรมชาติได้ดีเลยทีเดียวครับ
โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับแหมเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันไปแล้วนะครับ กับ Energy สี่จุดศูนย์ คันนี้ครับ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ กับ Energy สี่จุดศูนย์ คันนี้ครับ เราได้เห็นถึงการพัฒนานะครับในส่วนวงการการติดตั้งแก๊สต้องบอกว่าตอนนี้พัฒนาไปมากเลยทีเดียวนะครับพี่ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับพวกเราขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของคนรักโลกคงจะหมดเวลาลงแล้วนะครับ คราวหน้าทอมจะไปที่ไหนนั้นต้องติดตามชมกันให้ดีครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ วันนี้เราทั้ง สาม คนลาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ บ๊ายบาย